กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนที่สร้างโอกาสให้สตรีได้นำเงินทุนมาสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ช่วยพัฒนาศักยภาพและเครือข่ายสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากอย่างเข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จังหวัดชลบุรี เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับสนับสนุนเงินทุนให้แก่กลุ่มสตรีในทุกพื้นที่ของจังหวัด สร้างกลุ่มสตรีที่ประสบความสำเร็จ สามารถหาเงินเลี้ยงชีพตนเองได้ มีชีวิตที่ดีและมีอาชีพที่ยั่งยืน นางอารีบุญอินทร์ จากแม่บ้านที่ชอบทำขนมและเบเกอรี่ต่างๆ โดยเฉพาะกะหรี่ปั๊บและขนมเปี๊ยะไข่เค็ม นำสิ่งที่ชอบมาต่อยอดทำส่งขายตามโรงงาน สร้างรายได้ให้ครอบครัว โดยได้รับเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชลบุรี จัดตั้งกลุ่มต่อยอดกำลังการผลิตและจำหน่ายขนมกะหรี่ปั๊บและขนมเปี๊ยะไข่เค็ม โดยมีลูกสาวนางสาวเพ็ญแขผู้ยิ้ม เป็นประธานกลุ่ม และดำเนินงานในส่วนการจัดส่งและรับออเดอร์ จนมีฐานลูกค้ามากขึ้น และสร้างรายได้อีกทางให้กับครอบครัว
สวัสดีค่ะ นางอารีบุญอินค่ะ อาชีพทำขนมขายหลักๆ ขนมเปี๊ยะกะหรี่ปั๊บซึ่งขายดีทำมาประมาณตั้งแต่เรียนจบก็ห้าปีถึงได้ทำเป็นรายได้ที่เลี้ยงลูกได้เลี้ยงครอบครัวได้ก็เลยทำมาเรื่อยๆเลยค่ะหลังๆก็มาเพิ่มให้ปริมาณมากขึ้นตลาดรองรับดีมากสามารถเป็นอาชีพหลักๆได้เลยเมื่อก่อนอะตอนทำเมื่อสามสิบปีที่แล้วไม่ค่อยมีโรงงานแต่พอตอนเนี้ยโรงงานอุตสาหกรรมเกิดเยอะก็เลยเอาขนมอะไปขายในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งผลตอบรับดีมากพนักงานชอบเขาก็เลยอนุญาตให้ขายเป็นหลักเลยเราก็ดีใจ <laughs> ได้ทำเพิ่มเพิ่มพอเขาสั่งเยอะมันต้องใช้เครื่องมือเครื่องทุ่นแรงเยอะก็เลยไปที่อำเภอแล้วก็ถามพัฒนากรว่ามีกองทุนอะไรให้กู้บ้าง เขาก็แนะนำกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะแล้วก็เขียนขอไปแล้วผ่าน ก็เลยได้ทุนมาซื้ออุปกรณ์ทำเพิ่มได้ปัญหาหลักๆคืออากาศร้อนเวลาแพ็คขนมไปส่งอ่ะออกเหื่อบางร้านอ่ะไอ้ที่ตั้งเขาอ่ะแดดส่องขนมวางแป๊บเดียวเป็นเหงื่อละจากเดิมอ่ะเจ็ดถึงสิบวันกลายเป็นได้แค่ห้าวันสามวันอย่างเงี้ยเราต้องไปดูขนมแล้วเปลี่ยนกลับก็เลยใช้วิธีแบบเลือกร้านที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีแอร์ ขนมจะอยู่ได้นานถ้าทุกอย่างมันปกติโรงงานปกติก็จะจ้างคนเพิ่มแม่ก็คอยดูอย่างเดียวตอนนี้ก็มีขายออนไลน์ Facebook ก็เยอะอยู่ทุกวันส่งกันแทบไม่ทันเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้จ้างใครทำกันในครอบครัวก็ดีใจที่ว่าเขาก็ได้ขนมใหม่ๆกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะเน้นเน้นสตรีนะคะสามคนเข้ากลุ่มทำเป็นครอบครัวหรือเป็นเพื่อนที่ทำด้วยกันมาขอทุนนี้ได้ที่อำเภอของท่านทุกอำเภอเลยค่ะมีปัญหาอะไรเงี้ยมีคนช่วยแก้มีคนช่วยคิดเราติดอะไรเราคิดไม่ออกปรึกษาในกลุ่มปรึกษากองทุนได้เขาก็มีพัฒนากรมาช่วยเราหาตลาดให้เราถ้าเราไม่มีตลาดขอให้เรามีกำลังทำมีสินค้าจริงจากที่ต้องเช่าบ้านอยู่ก็มีบ้านของตัวเองมีรถจากกองทุนนี้ทั้งนั้นเลย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้ทุนให้โอกาสครั้งนี้ทำให้ทุกวันนี้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แสดงให้เห็นถึงพลังการขับเคลื่อนของกลุ่มสตรี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนากลุ่มสตรี สร้างภาวะผู้นำ พัฒนาองค์ความรู้ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านสังคมให้แก่สตรีและองค์กรของสตรี ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทุนได้เล็งเห็น และเป็นวัตถุประสงค์หลักในการดำเนินงานเพื่อมอบโอกาสให้กับสตรีที่มีความสามารถทั่วประเทศ และร่วมเดินหน้าพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ด้านองค์ความรู้ ด้านอาชีพ นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างความเจริญก้าวหน้า และสร้างความยั่งยืนสืบไป